มีกรรมจากการกินข้าวแล้วไม่เก็บชามล้างเลย
ใช่ค่ะ
ใครล้างอ่ะ
ทุกวันนี้เหรอคะก็แม่แล้วก็ป๋าล้าง
โยมต้องเลิกล้างให้ลูกนะ ถ้าโยมยังล้างให้ลูกอยู่ ลูกโยมจะไม่ประสบความสำเร็จเลย กินแล้วไม่ล้างมีคนเดียวแล้วคะ
แล้ว
โอ้เป็นที่รักด้วย มีคนเดียวแล้ว
เขาชอบเถียงอะค่ะแม่ชีขาเขา เถียงแล้วเขาก็ด่าด้วยอะค่ะ
โยมล้างชามให้ลูกทุกวัน ลูกกินข้าวเสร็จแล้วลูกตั้งไว้
แต่เขาไม่เคยทำอะไรเลย
นะโยมรักลูกมากเพราะว่ามีคนเดียว
ค่ะ
โยมยื่นไฟให้ลูกทุกวันเลย โยมเป็นคนทำเองนะ โยมเป็นแม่โยมต้องเลิกล้างแล้วก็ชามเราอะให้เขาล้างด้วย
ทีนี้หนูก็กลัวเขามีเวรมีกรรมติดตัวไปแม่ชีจะช่วยแก้กรรมให้เขาได้ไหมคะ
ก็นี่ไงกำลังพูดอยู่นี่ไงว่าให้เขาล้างถ้วยล้างชามให้โยมให้เขาตักข้าว
ค่ะ